สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูหลังเกมครับ เพชรสุขุมวิทชนะแบบต้องบอกว่าขาดลอยเลยครับ 49 ต่อ 47 ครับ 49 ต่อ 17 น่าจะทั้ง 3 เสียงเลยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนหน้านั้นก็เดี๋ยวเดินไปดู คนแพ้กันก่อน
น่าจะมีเวลาในการฟิตซ้อมมากขึ้น
ครับ โอเคอ่ะ
โอเคครับ
อ่ะ เดี๋ยว
อ่าโอเคครับ
เออไม่ลืมไม่ลืมใครไปลืมสาคิดลืมได้ไง
เป็นเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
เอาโอเคครับครับ ไปดูไอ้เจ้าหวย
ครับผม ชาคิดอวิมลศรีนะครับก็
นี่ก็ชายคิดเลยครับ หลังจากที่แพ้มานะครับ ก็ โอ้โห ตอนแรกก็เสียวไปตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะนะครับ ว่าจะลงไปแล้วอย่างว่านะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าเพชรสุขุมวิทครับ
ก็ให้อัดฉีด
เออโอเคโอเค
อาชีพเท่าไหร่อ่ะ
เอามา
วันนี้อาชีพเท่าไหร่
สองหมื่นเอา
สองหมื่น
เอาไม่ได้หน่อยพี่ตูน
แบ่งพี่เท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปเอาเอาเลยเอาเลยเอาเอา
เออแบ่งพี่เท่าไหร่นะ
คุยหน่อย เอาเต็มลุยไปเลยพี่
อ่ะเป็นไงบ้างน้อง โอ้วันนี้ต้องบอกว่า
ขอบคุณคนที่ติดตามครับผม วันนี้ทำทำ
ทำผลงานได้ดีมากวันนี้
ครับผม
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนได้นับไหม
ได้ได้นับยกสองครับผม
คิดว่าถ้าไม่ได้นับเกมจะเป็นแบบไหน
เออ
ก็ยากยากอยู่ครับ
ยากไหม
ครับผม
พี่เขาแข็งอยู่
แข็งอยู่ครับ
ครับ
สภาพร่างกายเขาเป็นไง
เขาก็ยังยังห้าสิบห้าสิบเหมือนกันเลยครับเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่าหยุดไปนานเหมือนกันใช่
อืมอืมอืมก็ก็ยังไม่เต็มทั้งคู่
ครับ
ยังไม่เต็มทั้ง
เออ
ร่างกายสูสี
ลูกต่อยหมัดนี่เราซ้อมมาโดยเฉพาะเลยป่ะ
ครับผมฝึกมาหมัดครับ
อืม
จากเข่าก็เปลี่ยนเป็นหมัดบ้างครับผม
คือตอนนี้เนี่ยเราปรับสไตล์เป็น fighter เต็มตัวยังฮะ
ใช่ครับ
อืมปรับเลย
ครับผม
ใครปรับให้เราอ่ะอยู่ค่าย
ก็ทั้ง
จันทูล
สองคนนี้นะครับผม
อายุเท่าไหร่ครับน้องปีนี้
ยิบครับปีนี้ปีเข้ายี่สิบสามครับ
โอ้ยี่สิบสามก็กำลังเต็มที่เลย
คนที่ไหนครับเนี่ย
นครศรีครับ
นครศรีอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
วันนี้ทำไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ชนะได้ครับ ขอบคุณครับทุกแรงเชียร์ครับผมขอบคุณครับ
ครับไฟหน้าน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ร้อยสามสิบครับผม
ร้อยสามสิบนะ
ร้อยสามสิบนะ
ครับผม
โอเคครับ
ไหนมันไหนมันไหนมันนี้มันไหนมันไหนอ๋อหมัดนี้นะนี่มันนี้นะครับโอเค
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณครับพี่ตูนนะครับ
อ่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับ
แรงกันแล้วเมื่อเช้าร่องแล้วแรงได้มาพี่ตูน
แพ้มาที่โคราชวันนั้นร่างกายเราอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เปิดเกมเดินเหรอแสดงว่าแฟนมวยต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยกลับมาแรกหลังตอนไป
ตอนตอนค้ำอ่ะ
ตั้งเป้าไว้ไงบ้าง
จัง
สำหรับวันนี้ถือว่าตอบโจทย์
ในค่าย
อ่ะฝากอะไรแฟนมวยเลยครับผม
คาวิทกันดีเดียว.